โอ้โหมันเห็นไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะ อันนี้คือ R1 นะครับ เหนื่อย ตอนนั้นขอเปิดก่อนไม่ได้เปิดมาสักประมาณเดือนกว่า เพราะว่า หน้าหนาว โอเค เสียงแม่งดังชิบหายเลยอ่ะ มันมองไม่ค่อยเห็นเยอะจริงๆตอนแรกผมว่า จะไปตอนเย็นๆแล้วเว้ยเพราะตอนเย็นๆมันเอ้ยไม่ใช่ดิคือเชื่อไหมว่าตอนเนี้ยมันเป็นตอนเย็นเว้ยเนี่ย 6 โมงเย็นแต่ว่า มันมืดแล้วเพราะว่าเป็นหน้าหนาวนะครับ โอเค60ละ เป็นหน้าหนาว แล้วแต่หน้าหนาวที่เยอรมันก็คือมันชอบ ไปนี่เร็วมันชอบมืดเร็วนะครับไม่ใช่ชอบสิไม่ใช่ชอบ มันมืดเร็วเป็นปกตินะครับ แล้วก็ เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเลยเว้ยช่วงหน้าเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบว่า มันหนาว แล้ว ติดลบหิมะลงอะไรพวกนี้ นะครับ แต่ว่าพอดีว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันปีใหม่นะครับผมก็อาจจะมีพวกสะเก็ดระเบิดหรือว่าประทัดบ้างประทัดอยู่ตรงตามพื้นอยู่ไม่รู้ว่ากล้อง GoPro เห็นหรือเปล่านะแต่ว่า ถ้ามองด้วยในตาเปล่าเนี่ยมันจะเห็นเว้ย จะมีแบบระยิบระยับอยู่ตามพื้นนะครับก็หวังว่ามันจะไม่เปียกแล้วก็ทำให้เราลื่นหรือล้ม โอเค เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึงนะ ตอนนี้เริ่มมีไฟละคือ ผมมีไฟตรงนี้อีกแต่ว่า มันพังไม่ใช่พังสิมันเสียเดี๋ยวผมต้องไปนี่ใหม่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเอา เพราะจริงๆแล้วเนี่ย R1 เนี่ยของผมเนี่ย ไฟมันจะเป็นสีนี้เว้ย ไฟมันจะเป็นสี เหลือง ผมซื้อไฟมาใหม่นะครับมันก็จะเป็นสีฟ้า ก็สีฟ้าอย่างที่เห็น เพราะว่า มันสวยกว่า ของธรรมดาของสีเหลือง เครื่องร้อนเร็วมากเลยทุกคน มันจะได้ยินเสียงเพราะว่า ไมค์มันโดนไมค์ให้โดนลมแบบ เละๆเลยอะ จังๆ แต่ว่าตอนนี้มันก็น่าจะได้ยินเนาะเพราะว่า ผมไม่ได้ขับแรง ข้างหน้ามีตำรวจ เหมือนเขาปิดถนนเพราะอะไรสักอย่าง เราไม่ไปเสือกดีกว่านะครับ เราก็จะไปเลี้ยวทางขวาเพราะเราต้องไปทางขวาอยู่แล้ว ไอ้ยา โอเคเราเป็นคนที่ดีนะครับเราต้องหยุด ไม่รู้มันได้ยินเสียงท่อชัดหรือเปล่านะ เพราะว่าโอ้โหใครมันกดวะ ใครมันกดทางเดินข้ามถนน โอเค ถ้า R1 เนี่ยภาษาเยอรมันเรียกว่าไง ที่นี่เขาไม่เรียก R1 นะเพราะว่าเขาจะเรียกว่า R1 นะครับผมคำว่า R ก็คือเป็นตัว R ภาษาเยอรมันแล้วก็ 1 ก็คือเลข1นะครับ R1 ของผมเนี่ยผมเรียก R1 ดีกว่าตอนนี้นะเพราะผมยังไม่มีชื่อ เพราะว่าผมยังไม่มีชื่อ คือ R1 ตัวนี้เนี่ยเป็นสี ดำทอง นะครับ สีดำแล้วก็มีสีทอง นิดๆหน่อยๆนะ ผมไม่มีเพื่อนขับรถเลยเว้ย เพราะว่าหนึ่งเพื่อนของผมเนี่ยมันจะมีพวก ใบทะเบียนป้ายทะเบียนที่แบบว่า สามารถขับได้เฉพาะเดือนนี้ถึงเดือนนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยหน้าหนาวมันไม่ค่อยทำกันนะครับเพราะว่าหน้าหนาวส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวก หิมะตกแต่ว่าก็ดูแล้วกันหน้าหนาว ปีนี้เนี่ยมันไม่มีหิมะเลยเว้ย หนาวก็ไม่หนาวแต่แค่แบบหนาวแบบเปียกๆเก็ตไหม เราจะเลี้ยวขวา แล้วก็ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเว้ยก็คือเนื่องจากว่าวันปีใหม่แล้วเนี่ย ผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมทุกๆคนแล้วก็ขอให้ครอบครัวของทุกๆคนเนี่ยแข็งแรงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบผมหรือไม่ชอบผมก็ตามผมขอให้ ครอบครัวของทุกคนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะครับ แล้วก็ นะครับคนที่มีงานอยู่ก็ขอให้ได้เงินเดือนเพิ่มเร็วๆนะครับแล้วก็ส่วนเรื่อง เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยผมขอให้มันผ่านไปเร็วๆนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันโอเค
Every single night, and I don't mind, but I can't lie. I'm lost in the God, I don't even mind. Swear on the die, yeah, we ain't gonna wanna die, yeah. No, I'm not alright, yeah. I might start a riot, yeah. I'm so fucking tired, yeah. So what's up?